และอีกท่านหนึ่งนะคะเพื่อนๆที่สำคัญมากๆเลยนะคะ เพราะว่าเป็นทั้งศิษย์เก่าแล้วก็คุณครูเก่านะคะ และนั่นก็คือขอเชิญทุกท่านพบกับคุณครูกุ้งนะคะสวรักษ์ศรีบุญเรืองค่ะ สวัสดีค่ะคุณครูกุ้ง
สวัสดีค่ะ
ค่ะว้าวไม่ได้เจอคุณครูกุ้งมานานมากเลยนะคะ ยังเหมือนเดิม ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ก็หนูก็เพิ่งรู้นะคะว่าคุณครูกุ้งเนี่ยเป็นทั้งศิษย์เก่าที่นี่ด้วยนะคะ
ค่ะ
อยากให้คุณครูกุ้งช่วยฝากเชิญชวน รุ่นพี่รุ่นน้องนักเรียนศิษย์เก่าค่ะ ให้มาร่วมงานคืนสู่เหย้ากันค่ะ
ขอเชิญชวนนะคะ ให้ลูกศิษย์ เพื่อนครูและก็ พระฤทัยทุกท่านนะคะ มาร่วมงาน 87 ปีรวมใจพระฤทัยคอนแวนต์ค่ะ เพื่อเราจะได้เห็นความเปลี่ยนแปลงของโรงเรียน ได้เห็นการพัฒนาของโรงเรียน และเราได้เป็นส่วนหนึ่งของงานนี้ ทำให้เรารู้สึกภาคภูมิใจนะคะ และก็มีความสุขค่ะ ขอเชิญทุกท่านนะคะ อย่าพลาดงานนะคะ 20 มกราคม 2567 ค่ะ
ค่ะ แล้วก็มาเจอมิวกับครูกุ้งได้นะคะที่งานนะคะค่ะ
อย่าลืมนะคะทุกท่าน สวัสดีนะคะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ